น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูวันนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดกลั่นไก่ค่ะ หรือว่าไก่ใต้น้ำค่ะพี่น้องจ๋าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะไก่เหนียวสับล้างทำความสะอาดพริกแกงต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็เครื่องแกงปั่นเอาเด้อค่ะพี่น้องจ๋าข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมค่ะ ไปค่ะลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ใส่ไก่ลงไปในกะละมังเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องที่เราปั่นไว้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมค่ะ หอมแดงปั่นนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ปรุงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่ผงชูรสค่ะ ตามด้วยรสดีจ้ารสดีแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยซอสหอยค่ะ ใส่ซอสหอยแล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำค่ะพี่น้องจ๋า น้ำที่เราล้างเครื่องปั่นนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นสิใส่ถุงซุบมือแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันโคเลโคเลค่ะพี่น้องจ๋า เข้ากันดีเรียบร้อย จั่งสิเอาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะก็สิได้แบบนี้จ้า พอได้แบบนี้แล้วเราก็สิเอาไปใส่หม้อแล้วก็ทำการกลั่นกันเลยเด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นจะใช้กระทะในการทำเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจั่งสิเห็นเนาะค่ะเนาะ เทวัตถุดิบของเราลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็เกลี่ยให้มันทั่วหม้อค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเราก็จุดแก๊สเลยค่ะพี่น้อง เราสิไอ้ตั้งไฟไว้ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นไก่เหนียวต้องใช้เวลาในการในการกลั่นโดนเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ ผ่านไปแล้วจ้า ประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า นี่ หน้าตาของกลั่นไก่แม่น้องวุ้นหอมหอมค่ะพี่น้องจ๋าอยากให้พี่น้องถือกินมากๆเลยอยากให้ได้กินนำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าหอมมากๆก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็ใส่ใบกะเพรากับต้นหอมลงไปค่ะพี่น้องจ๋าเราใส่ใบกะเพรากับต้นหอมลงไปแล้วเราก็สิคลุกเคล้าให้ใบกะเพราต้นหอมยุบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะสำหรับเมนูกลั่นไก่ของแม่น้องวุ้นเนาะจ้าเนาะอันนี้คือสูตรของแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อกลั่นไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำก็เฮ็ดได้หลายวิธีค่ะพี่น้องจ๋าแล้วแต่ไผสิเฮ็ดแบบใดบางคนก็ใส่หม้อนึ่งแล้วก็เอาน้ำค้างเทิงๆก็เป็นน้ำน้ำไต้ไก่ใต้น้ำไปแบบนี้ของแม่น้องวุ้นเป็นกลั่นไก่นะคะพร้อมแล้วค่ะใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าถาดดาวเทียมเข้ามาแล้วค่ะเทกลั่นไก่ใส่เสิร์ฟกันเลยจ้าอู้ยฮ้อนๆหอมๆพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับถาดกลั่นไก่ถาดใหญ่ๆจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ